สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กันแล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็ได้เวลาซิ่งของเรากันอีกแล้วนะครับสำหรับสนามนี้เดี๋ยวผมขอเอา Adder คันนี้ออกไปแข่งดูบ้างละกันนะครับหลังจากเอาแต่จอดอยู่ในโรงรถอย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่าจะยังขับได้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน เอาละสำหรับ Adder คันนี้ก็เป็นรถในตำนานของผมเลยนะครับ ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ part แรกๆก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าผมยอมขายแม้กระทั่ง ที ยี่สิบ นะครับ เพื่อให้ได้ Adder คันนี้มา โอเค ไม่รู้ว่าช่วงนั้นคิดอะไรอยู่นะครับ เอาละสามารถใช้อาวุธได้แล้ว ว้าว <laughs> No way โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่เล่นยิง อาร์ พี จี ใส่เรากันเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้เทอร์โบมาไง โอ้โห มามา เดี๋ยวเอาคืนแล้วนะครับ มาเอาคืนกันดีกว่า ผมตามมาแล้ว ผมตามมาแล้ว โอ้โห เพิ่งสังเกต แข่งกันสิบรอบกันเลยนะจ๊ะ เอาว่ายังไง เอาว่ายังไง ว่ายังไง เรียบร้อย วู้ Alright here we go เล่นกับใครไม่เล่นนะครับ มาเล่นกับเรา ผิดคนแล้วอีหนู อะไรเล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังตามมาแล้ว โอ้โห เกือบโดนยิง เราต้องรีบแล้วครับ เพราะว่าเราเป็นเป้าตอนนี้ เพราะว่าเราอยู่ที่หนึ่งนะจ๊ะ ยังไง ยังไงยิงไป โอ้โห เต็มเต็มสิจ๊ะ ไม่โดนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เอาละครับ ด้านหลังว่ายังไง โอ้โห ยิงไม่โดน น่าเสียดายจริงๆ เอาละครับ เก็บเทอร์โบมา ดีๆครับ รักษาระดับความเร็วนี้เอาไว้ เดี๋ยวนะ เรามีระเบิดอยู่นะฮะ โอเค เป็น sticky bomb อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ครับผม ไม่ใช่ sticky bomb ดิ มันเป็นระเบิดเวลาจะเรียกว่าระเบิดอะไรดี อ้าว โอ้โห นั่นไง มันเป็นระเบิดอย่างนี้นะครับผม โดนมนัสชัยเล่นงานซะแล้ว โอ้โหแซงเราไปแล้ว แซงเราไปแล้ว นี่ นี่ ยังไง มนัส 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห โดนอีกแล้ว จะจะบังอาจเกินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนเชนะ มันเลยมันเลยเดี๋ยวเรารู้กันอ้าวดูเหมือนจะพลาด พลาดใช่ไหมล่ะ พลาดใช่ไหม พลาดอย่างนั้นเหรอโอ้ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน โอ้โห เก็บ missile ไม่ได้ไปแล้วไปแล้วจ้า โอ้ ไม่อยู่แล้วครับผมไม่อยู่แล้ว โอเค บึ้มไปดิ วู้สวยครับผม <laughs> โอ้โห กระจุยเป็นซากเลยซะ นี่แหละแค้นนี้ต้องชำระนะครับ ไม่ได้แอมผมเป็นรอบที่สองหรอกบอกเลย เอาละครับ ดูเหมือนระเบิดเวลาของเรา จะหมดแล้วด้วย ข้างหน้าใคร เดี๋ยวเราไปจัดการสักหน่อยจะดีกว่า มามา ลุยกันลุยกันโอ้โหเห็นแล้วว่าแล้วไง อะไรวางอยู่บนพื้น หลบไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานัดมานัดโอ้โหแซงไปอีกแล้ว นี่ก็มาไวเหลือเกิน มาไวเหลือเกิน โอเค นี่นี่นี่ <laughs> โอ้ คุณพระอือหือเอาแล้วไง มัวแต่เล่นไงเอาแล้วครับไม่ได้แล้วโอ้โห จะได้ที่สองหรือเปล่า เอาแล้วเอาแล้ว เรายังพอมีหวังนะครับต้องรีบหน่อย โอเค มาครับมาครับตามมาติดติด แล้วจ้า อย่าเพิ่งรีบร้อนไปไหน เราต้องขับขอบขอบดีกว่าผมว่า ไม่งั้นอาจจะโดนระเบิดก็เป็นได้โอ้โห ไปก่อนนะจ๊ะ มนัสชัย นี่แหละ เกมมันสามารถพลิกกันได้ เราต้องขอบขอบไว้เข้าขอบขอบไว้อันตรายอันตราย <laughs> อันตรายสุดๆนะครับอ้าวดูเหมือนว่า มนัสชัยจะโดนเก็บไปแล้ว โอเค ไปกันต่อครับผมไม่รีรอไม่รอช้า
Surprise, motherfucker.
ยิงนี่โอ้โห สุดยอด <laughs> Amazing นะครับเป็นไงล่ะ ระเบิดกลางอากาศไปดิ เอาละครับขอสักหน่อยเถอะไม่ทัน แม่ สนามนี้แอบมีความสะใจเล็กน้อยนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆว่ายังไง เรียบร้อยครับผมมนัสชัย จากนำเข้ามานะครับตอนนี้ อยู่ที่สามกันเลยทีเดียว โอเค อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้ามีปาปริก้า ใช้เวลาไป ห้า นาที สิบสี่ วิกันเลยนะครับ ได้เงินมา หกพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะ ต้องพูดให้เต็มด้วยนะครับ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสนามหนึ่งเลยละกันนะครับ เพื่อความมัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับ เราก็มาต่อกันเลยกับสนามที่สองของ part นี้นะครับ สำหรับสนามนี้ผมขอใช้เป็น เอ็กซ์ เอฟ ละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าสำหรับสนามนี้ จะเป็นสนามแบบไหนนะครับ พร้อมแล้วจ้า พร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย โอ้โห คู่แข่งของเรานะครับ โอซิริส สองคันกันเลยทีเดียว มา เราไม่กลัวอยู่แล้ว เราพร้อมที่จะลุยเสมอ Let's go boy เอานะครับ จะยากแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ นี่กะจะฆ่าแกงกันเลยใช่ไหม มีจูบท้ายเราด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้โห ว้าวว้าว <laughs> จะเบียดกับผมเหรอพี่ โอเค ตรงเป้าเป๊ะๆ โอ้โห เอาแล้วไง พี่แกก็ตามเรามาติดๆนะครับ จะมาปล้นเราแล้วนะครับ ใจเย็นๆสิพี่ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เอาละครับ ยังได้อยู่ตอนนี้ยังได้อยู่ โอ้โอ หลังคาจ้าหลังคา โอ้โห นั่นไง โอ้โห คุณพระ แล้วเปิดต่อหน้าต่อตากันเลย โอเค นี่แหละครับ เป็นโอกาสดีของเรา เราต้องรีบชิ่งแล้ว เมื่อสักครู่นี้โอซิริสหนึ่งคันนะครับ landing ผิดท่าไปหน่อยนะฮะ ก็เลยทำให้ ระเบิดตูมตาม ก็ต้องไปเริ่ม checkpoint ใหม่นะครับ โอ้โห เอาละ โอกาสดีของเรา ดวงของเรามาแล้วครับตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้พี่แกก็กำลังตามมาอีกแล้ว ไม่ธรรมดาครับคันนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้โอ อย่าตกนะ โอ้โห แม่ เกือบเกือบ โอ้โห come on come on come on ถึงหรือเปล่าต้องถึงแล้วล่ะจังหวะนี้โอเค ยาวไปครับยาวไป ไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้วบอกตรงๆจังหวะนี้ ชิวๆจ้า landing สวยมากๆครับผมมีคราวนี้ ไม่มีพลาด เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาอย่าตะเลิดอย่าตะเลิด เส้นชัยอยู่ไหนวะ ขอเข้าเส้นชัยดีกว่านะครับเรามาปิดศึกนี้กันดีกว่า โอเค สวยครับผม เส้นชัยอยู่ข้างหน้า bye bye จ้าทุกคน เรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้โห เราไปได้เปรียบไอ้ตรงที่พี่แก landing ผิดท่านะครับสำหรับโอซิริส โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวอ้าว ไม่ใช่โอซิริสสิ คันนี้เป็น เหมือนรถเรานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้เดี๋ยว เอ็ก เอฟ นะครับอ่า ไม่ใช่โอซิริสสองคันนะครับ มองผิดไปโอเค แต่คันที่ตามเรามาติดๆน่าจะเป็นโอซิริสนะครับถูกต้องแล้ว โอเค เอาละครับ เข้าเส้นชัยไม่ทันหนึ่งคัน มาดูซิว่าได้เงินมาเท่าไหร่น่าจะ สามพันเก้าร้อย โอ้โห ไม่ใช่แล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาหมื่นหนึ่งกันเลยทีเดียว สุดยอดครับผม เยี่ยมไปเลย ได้โบนัสด้วยนะครับมา สี่พัน เยี่ยมครับเยี่ยมโอเค เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีจ้า